สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง singburi nest channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการรีวิวของโกสปะนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโลโก้จากรายการช่องผมนะฮะซึ่งอย่างเช่นไปเที่ยวกกคังไม่มี อันนี้ชื่อเป็นแบบเที่ยวบินกาแล็กซี่นะครับ มารีวิวนี่เลย ก็ขออนุญาตจือฟัน <coughs> ก็แบบนี่ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ อยู่ไหนวะ นี่ก็รีวิวทั้งสามอันก็คือ อันนี้จะเป็นรีวิวของโกสปะจากอัลบั้มจาก YouTube นะ ใครไม่ได้ดูก็ไปดูได้ ดูได้นะครับ แล้วก็ <coughs> โกคา และชื่อโลโก้โกคาเกมนะครับ ผมเปลี่ยนมาเองครับ แล้วก็อันแรกก็อันหนึ่งนะฮะ เชฟกระทะฟ้าแลบนะฮะ เป็นไงฟ้าแลบเลยเห็นไหม มีแมวด้วย แมวอยู่ข้างหลัง แล้วก็อีกแบบว่า ชื่อเนี้ยเนสคาเฟ่เอ้ยไม่ดี singburi nest channel นะ โอ้โห ตรงนี้ก็คือ เที่ยวบินไปเที่ยวยานกาแล็กซี่นะฮะ เที่ยวสูงสุดแห่งอะไรวะเนี่ย แห่งกาแล็กซี่นะ กาแล็กซี่นะครับ ก็เป็นความกาแล็กซี่จักรวาลนะ ก็เป็นการไปเที่ยวหรือ vlog นะเหมือนในช่องอื่นนะ รีวิวของโกสปันเนี่ยก็จะเป็นความรู้สึกแบบว่ารีวิวให้เขาได้ซื้อได้อะไรนะครับ ก็เป็นการที่ใช้ได้จริงๆได้นะครับเป็นแบบว่ารีวิวแล้วก็เขาจะซื้อได้นะ สำหรับอาหารเด็กอาหารว่าไม่ใช่เชฟกระทะฟ้าแลบนะ ก็จะเป็นการวิธีการทำอาหารก็แบบว่าเช่นของผมอะอาหารลาบเนื้อเอเลี่ยนนะฮะจะใช้เป็นหมูบดนะ แล้วก็ไก่เนี่ยก็จะใช้คลุกเคล้าให้เป็นลาบนะ ลาบนั่นเองครับ ก็เอาแป้งลูกแป้งทอดกรอบนะเอาไว้เคลือบลาบเนี่ยผมจะใส่ ผมจะเอาใส่ไว้ในนี้ 7 ชั่วโมง 7 นาทีเนาะ วันนี้สำหรับวันนี้ขอไปแค่นี้ก่อนนะฮะ ชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่สวัสดี สวัสดีครับ